แจ้งหันจะแจ้งไม่อยู่
รอเหล็กซ่องครับ รอเหล็กซ่อง
เออ
พระอาทิตย์มาทางนี้เจ้าต้องมาอยู่ทางนี้
เอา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 
อืม เอาไปแล้วเอานั่นเปิดไลน์นั่นเปิดไลน์เลย
เฮ้ย
มันสิ
โอ้
มันสิบ่ถือได้กันไหนคนอื่น
รักซ่องแลนมึงก่อนน่ะ
รัก
มันสิเลยเวลามันสิเลยเวลา
เออ มาสิเลยเวลาพี่น้องจำคนเปิดให้แล้วบ่
เชิญโอ้
โอ้ มาแล้วพระเอกของเรา
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
มารัอกันตั้งแต่เช้าคนได้เนี่ย
บ เออ
มานอนหาตะมื้อ
เอา
มานอนถ่าแต่มื้อคืน
คืน
มาทันเวลาอยู่ทันเวลาอยู่
ทันเวลาอยู่เนาะ
เอา
มันเวลาอยู่เนาะค่ะ
นัดกันไว้เมื่อคืนมีภารกิจหลายมันเลย
มองนี่ละแจ้ง
ครับ
ไปสายมา
แล้ว
ฮะ
ไปสายมาภารกิจเพิ่น
มองนี่แจ้งแล้ว
เอาเมื่อวานวันเป็นปิยะ
วันปิยะ อ๋อเมื่อวานวันปิยะไปเฮ็ดงาน
อ่ะนะครับ
ไปถวายบังคมเด็กกด
บ่
เออเอา
อ๋อลืมโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
นี่หยัง
เอาเอาเอา
อืมนี่
นี่มันมันแจ้งว่าน่ะพี่น้องสิบ่เห็นเดี๋ยวไปหาหม่องเปิดดี
ลักลักเบิ้งเขาเนาะลักเบิ้งเขาเขาเฮ็ดหยังกัน
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมอ่ะเรา
เขามาถ่ายหยังเงี้ยเนาะลักเบิ้งเขา
เดินทางกันนะครับ ผมมารอบ่าวอีสานที่แก่น เพื่อที่จะนำซองรวยรวยรวย
ป๊าด
มาเปิดที่ป่าช้าล้างหรือสีตองนะครับผม
อะไรนะ นี่รอรอผู้ใหญ่ยังไม่เห็นแกมาเลย
รอบ่าวอีสานที่แก่นนี่
แกนัดอยู่นี่นะ
นัดที่ป่าช้านี่
นัดกันอยู่ที่ป่าช้านี่พากันมานั่งรอยืนรอแกนี่เมื่อ
ใช่นัดที่ป่าช้า ครับ
นัดเปิดซองมาค่ะ
ไรแกจะมา
นัดเปิดซองรวยรวยปู่ส้ถานธรรม
โอ ยให้ ให้ให้รถให้ยืมรถไปเอาซ่องเหรอ
บ่
นนปานนี่เออโอ้
ลืมเนาะ <laughs> นะลืม
ได้นี่
ครับ อร่อยสักครู่เด้อทุกคนนะครับซองรวยรวยปู่สถานธรรม
เออ ก็รอนะครับ
นำมาเปิดที่ป่าช้า
ตอนนี้นี่นี่มายืนรอกันนี่โอ้ย
มาไงไปน้อยเนาะ
โอ้โหเมื่อไหร่สิมามากันหมดแล้วนะครับรอแต่เพื่อนนี่
จะสามโมงแล้วนี่
อันนี้
จะสามโมงแล้วจะสามโมงแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดไหนเขาว่าหยังซ่อง
ฮะ ซองรวยรวยรวย
อ๋อซองรวยรวยๆอันนี้เขาบอกว่าปู่ท่านให้ก่อน
อ่าฮะ
ไปธุดงค์
มายัง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้วหนุนมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วหนุนเห็นตรงหัวไวๆมาแล้ว
ไหนไหนไหน
มาแล้วครับ มาแล้วหนุนมาแล้วมาแล้ว
โอ้
มาแล้ว
มาแล้ว
อ่าสำหรับซองรวยๆจะเปิดออกมาเป็นตัวไหนกันนะครับ
นะครับ ยินดีต้อนรับเข้า
คนทา
อืม
สู่ช่องบุญธรรมนำโชค
อืม
คนรอนะคนรอกันโอ้เพียบเลย
ตอนนี้มารอ
รอกันทั้งประเทศ
ซองของปู่สถานธรรม
รอกันทั้งประเทศมาแล้ว มาแล้วครับ ทุกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ามาแล้ว
เป็นซองรวยรวย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยคนตามติดเลยนะ
ได้ยินข่าวว่า
ฮะ
เจ๊ตังตามติดเลย
จะ เป็นซองสุดท้ายนะครับ
โอ้เจะทางจำติดแล้วบ่
โอ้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 เจ๊ตังตามติดเลย
หลายปีนะครับสำหรับ
อ่า
โอ้ย
ซองนี้ของปู่สถานธรรมนะครับ เพราะว่าปู่เพิ่นจะไปธุดงค์นะครับ
ครับ
เพิ่นจะให้
ปีละสามครั้ง
ปีละสามครั้งนะครับ ซองรวยรวยรวยนะครับ
นี่
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ FC และและท่านเพิ่นรอคอยนะครับเลขซองนะครับ
ครับไป ครับ
เปิดเปิดประตูเชิญเพิ่นเน่เปิดประตูเชิญ
ครับเปิดประตูเส้นเพิ่นนะครับผม
เปิดประตูเชิญเพิ่นเอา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 
โอ้เจ็บ
นะเขาห่มนะ
ๆไปยัง เนาะ
ที่มองแจ้ง
ครับนะ
ใส่
แล้วเมื่อกี้
อันชัดเจน
อ๋อ
โอ้เนี่ย
ถือถือซองแลนเนี่ยนะผมสิแลนมันกดเบิ่ง
ไป
อ่านี่ละนี่ละนี่ละ
ถือซองแลนเนี่ยนะผมสิแลนในก้นเบิ่ง
เออถือซองแลน อ้าว
โอ้ยมาแบบนี้
ซี่ยังไงเพิ่งเพิ่งก็ซี่ขึ้นฟ้า
คือสี่ขึ้นฟ้าจังซี่
มันมืดยังว่ามายืนอยู่มุมนี้
เออ
อ้าว
มันมืด
โอ้
ให้จากบาทได้เตี้ย
เอาไอ้แลนเลยแลนเลยแลนหนีเลย
เออ
เปิดบ่ได้
แลนหนี
เออ
ต้อง
แลนหนี
เดี๋ยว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 
พี่ไหม
แลนหนี
ใช่
ใครคนอื่นเปิดมันสิบ่ถือเด้
บ่
เออ
เพราะว่าปูปูว่าให้
เอามองใดเอาแจ้งแจ้ง
สิลักซ่องแลนมึงก่อนน่ะ
แจ้งแจ้งแล้ว
ซองนี้เป็นของพี่นะ
อ่ะ
เออ
มันจะ
ซองนั้นเป็นของพี่
แต่จดหมายนี้นี่
แต่จดหมายนี้ละสิเป็นของไผ
ของ FC ทุกคน
อันนันนันนานะครับ
อ๋อ ครับ
ที่จะได้รับโชคเนาะ
อืม
ครับ
อ่า
จ้า
เอาแจ้ง
แดดเขาผม
ข้าวเดียว
แจ้งบ่
จังหน่อย
อายุหันละ
โอเคบ่
แจ้งมาครับ
โอ้ยนานาเราใส
แจ้งมาครับ
เออ
เอาเอาน้ำผู้ใดดีเนี่ยมัน
ไม่เห็นหน้าพี่
อยู่มองแดดนั่นละพี่
เอาบ่ได้ไงได้ เอา
เดี๋ยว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 
จังไดก็เอาครับผม
เปิดได้เนาะ
ครับผม
ได้เวลายัง
ได้เวลาแล้วครับ
ปกติปูเพิ่นให้
โอเคป่ะ
โอเค
ฮะ
อ่ะโอเค
ครับผม
ตอน
เพิ่นให้
ให้ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายปีบ่ครับ
ที่พี่ไปรับซ่อง
แมนครับซองนี่คือซองสุดท้าย
ครับ
ปูสิไปทุดงค์แล้ว
อืม
ครับ
ปูจะไปทุดงค์ไปหอดเชียงใหม่เลย
ครับ
อืม
เพราะว่าปูจะไปหาอาจารย์ของเราเนาะ
ครับ
หลวงตามาระวังสิ
สำหรับปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเพิ่นจะให้ช่องสุดท้าย
แมนครับ
ครับ
นี่คือซองสุดท้าย
เป็นซองสุดท้ายของปีนี้
แต่แต่ปูเว่าบอกว่า อาจจะตัวเลขหลายตัวหน่อย เพราะว่าจะให้ครบคุณวางสิเนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งว่าสิหน่อยหึสิหลายซองนะนะ
หลายตัวก็คือให้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อ่ะ
เลยบ่
อืม
ซองขึ้นหนาเนาะพี่
อาจจะให้ครบหรือจังไดกับบุ้ง
ซองปูสถาธรรม
อืม
รวย รวย รวยหนึ่ง
อ้าวเปิดเลย
พอยอ
มันได้เวลาแล้ว
เอา
อ่ะ
ก็คนเปิดกับเจ้านั่นแหละ
ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงตรงนะครับ
อย่าลืมแล้วเวลาเปิด
อืม
ฮะ
ปูบอกว่า
เวลาเปิด
เพิ่น
จังใด
เพิ่นบอกว่าจัง
ว่าเวลา
ค่ะเดี๋ยวก่อน
ได
เวลาเท่าไหร่
จะเปิดปูเพิ่นบอกว่าจังใดเมื่อที่ไปรับซ่อง
เก้า
เพิ่นว่าให้เปิดวัน
แล้วก็จังซี่
โอ
อืม
้
กลัวเก้าเราก็จังซี่ไหม
โอ
อื้
อืม
ม
ก็แสดงว่าเก้าโมงตรงแหละ
แล้วก็ให้เปิด
อืม
ครับ
วันอะไรนะคะ
เก้า วันพฤหัส
นึกว่าเก้าศูนย์ไหม
จักเหลียว
เห็นกรรมไหมคะ
เอาเปิดเปิดได้หน่อยพี่น้องเปิด
ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนั้น
มาลุ้นน้ำกันนะครับ ว่าปูกันให้แนวทางนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็นตัวใดนะครับ
เจตังนึกว่าเก้าศูนย์ไหมพี่น้องเพิ่นเก้าแล้วก็กำมือไหมคะท่านผู้ชม
มันเป็นเรียกซองของปู่สถานธรรมนะครับ
โอ้
โอ้
หืม
ซ่องนะ
มันถึกน้ำบ่นี่ซ่องนี่
คือเป็นสี
อืม
ส่งถึกน้ำยังแล้ววันนี้
เปิดไป
เป็น
ฝนตกได้มือนั่น
เป็นจังได
อืม
พี่
มือไปรับซองไอ้
เอาใส่กระเป๋ายางหนีบ่
ต้อง
ใส่อยู่แต่ว่าบ่ทันได้เปิดบ่ทันได้หยัง
มีคนรักแกบ่
มื้อวานนี่ไปถ่ายคลิปอยู่มี FC เพิ่นว่า ขอเบิ่งก่อนได้บ่ว่าซั่น
อืม
เลยบอกว่าว้ายเบิ่งบ่ได้แล้วปู่บ่ได้เปิดมื้อนี้ซั่นเนาะ
อันน่ะ
เพิ่นก็ว่าสิรอเบิ่ง
ครับ
เอาเปิดแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
บ้าเป็นตาไหลายโตอีหลี
โอ้
เอาเอามาทีละชิ้น
เอา
เอาแผ่นไหนก่อน
เอา
แผ่นบนแผ่นล่าง
ปูกันให้จักแผ่นครับนี่ให้สอง
มันอ๋อมีสองแผ่นเหรอคะ
สองแผ่น
แผ่นบอก
ให้สองแผ่นอีก
อ๋อ
อืม
ครับเอา
แผ่นหนึ่ง
ครับ
อืมผมเห็นแล้ว
หึเห็นตัวไหน
อีกแผ่นหนึ่ง
อืม
เห็นเกือบสิมืดแล้ว
เดี๋ยวแต่ว่าพับมากันยังอยู่
มาเอาซองเอาซองนึงนะพี่
ให้สอง
เอออันนี้มานี่
แปด
เอา
มีแปด มีเก้า
เห็นตัวไหนเนี่ย
หืมเก่ามีแท้
บ่
เอามาเลย
มีแปด มีเก้า
พึบมาเลย
เดี๋ยว
ผู้ว่าค่อยๆเปิด เปิดซ่าๆบอก
เออ เออ
ซาซา
คนว่า
บ่เอา
ซาซา
โอ้บ่มีหยังเราพับมาซื่อ
บ่มีจังไหนคือ
โอ้พับมาซื่อ
ๆตัวเลขก็อยู่นี่แหม
เดียวเห็น อ๋อ
โอ้โ
ๆเอา
ศ
หูเอา
นย์
อ๋อ
ตัวไหนล่ะประกาศ
ฮะ
ศูนย์หกแปด
บ่เห็นแล้ว
กล้องกระพริบ
หนึ่งห้า
ซูมซูม
ศูนย์หกแปด
เห็นปะเห็นบ่สุกล้องปะ
แล้วก็
ค่ะ
หกแปด
เห็นครับ
เอ้าบ่หลาย
ตัว
อืม
โตได้ล่ะเนาะค่ะ
อ่า
อีหยังเนี่ยศูนย์
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปดกับอีหยัง
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าแล้วก็หกแปด
กับหกแปดศูนย์หกแปด
ปูคือว่าสิให้ได้หลายตัวอยู่
หนึ่งห้า หกแปด
แล้วก็มีอีก
บ่หลายเด้อเนาะ
มีอีกแผ่นหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่ในมือเดี๋ยว
อีกแผ่นหนึ่ง
โอ้อันนี้
พิเศษบ่
บ่ฮู้เดี๋ยว
เดี๋ยว
บ่หูเอา
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ
เอา
ศูนย์หกแปดหนึ่ง
ตัวใหญ่ๆแล้วเราว่าตัวนี้ละ
และหกแปด
แต่
เดี๋ยว
โอ
ว่าอันนี้ตัวใหญ่
เออ
นี่
้
โอ้ นี่ของแท้
อ๋อ
อ่า นี่
อืม
เบิด
แปดหกเก้า
พื้อเบิดไป
หกเก้าแปด
เอาล่องหัน
พื้อเบิดไป
เบิดแล้วบ่
ล่องหันอีกทางหนึ่งดู
หกเก้า
เอา
บ่
แปด
บอบอเพิ่นพับสอนซื่อๆ
มีหยัง
บ่แม่นหันปิ้นทางตีลังกานะแม่ตี
พี่พับ
หกเก้าแปดนั่นแหละ
ลังกา
นั่นแหละหก
เออ
เออ จังสั้น
เก้าแปด
นี่บ่
หกเก้า
ครับผม
กับหก
แปด
นี่บ่ค่อยถึก
เก้า
อ้าว
จ้า
อ่าจะเป็นจังสี่แล้วเบิงส่งแล้วเป็น
เอา
มันจะ
จังสี่
อ๋อ
เป็นหก
แล้วพี่น้อง
แสดงว่าปูเป็นไหสองชุดนะครับ
เก้าแปดหรือว่าแปดหกเก้าก็ได้
อ่า
อันนี้มันจะเป็นปริศนา
อันนี้ดิ มันก็เดียวกันตัวนี้
อ่า
ครับ
เนาะ
ครับ
ตัว
ค่ะ
คือกัน
เดียวกันดิ
แต่เปลี่ยน
ตัวเดียวกันครับ ตัวเดียวกัน
เก้าแปด
แต่เปลี่ยนจาก
มันมันสิ
ไอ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 ด้านนี้ไม่มีเก้าด้านนู้นมีเก้าไง
โอ้มันมีศูนย์ด้วย
อ่าด้านนู้นอ่าเอาเอาเก้ามาแทน
เอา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 ไปใกล้ๆกันหน่อย
นะครับเอาเก้ามาแทน เอา
เออ นั่นแหละ
พับครั้งนี้พับก็ได้นี่อ่า
อ่า
จดเลยครับพี่น้องทุกคน
มันจะได้จุกันเอาจุกันพอดีเด้อ
เอา นะครับ จดตามนี้นะครับพี่น้องนะครับ
อ่า
จดตามนี้ประกาศเตรียมกันแล้วนะครับ ก็จดกันได้เลยหกเก้าแปดนะครับ ใบที่หนึ่งนะหกเก้าแปดแล้วก็หกเก้านะครับ
อืม
ค่ะ
ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สองนะครับ ก็มีศูนย์หกแปดหนึ่งห้ากับหกแปดนะครับ พี่น้องนะครับ
ก็สรุปสามตัวมีสองหาง
ครับ
สามตัวมีสองหางก็จะมีหกเก้าแปดกับศูนย์หกแปดหกเก้าแปดศูนย์หกแปดนะ
อืม
อ๋อไม่แน่เนาะ
ครับสองตัวสองตัวสิมีอ่าหกเก้าหนึ่งห้าหกแปดนะครับเพิ่นสิแยกมาให้นะครับ
ค่ะ
ผู้ใดมักชุดใดมักซ้ายมักขวาหรือว่ามักทั้งคู่ก็จัด
หกเก้าอย่าลืมเก้าหกบันนี้โทษนะพี่
เอาโลด
พลิกทางนี้ติบัดนี้
เออพริกทำขนาดนี้อันนี้จะพิเศษมันจะมีหยักใช่ไหม
โอ้พลิกมีการพลิกอีกกลับหัวอีก
แปดหกเก้าเนาะ
แมน
พลิกแบบนี้นะ
เออก็สวย อัน
แมนอันนี้
เอา
นี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ
เอาเอาเอา
พิเศษ
พริก
อันนี้จะเป็นปริศนานะตัวนี้ตัวนั้นมันไม่อยากนะคะ
อ่า
อืมอ๋อ
อืม
เออแมนปู
อ๋อ
ใช่
เอา
ปูเฮบ่บ่แมนวงกลมแม่นบ่ค่ะเจตัง
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะแบบว่าให้เราคิดว่าตรงนี้ต้องมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ต้องกลับหัวขึ้นกลับหัวลงเนาะ
อืม อ่า
ถ้าอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นแปดหกเก้า
อันนี้ก็หกเก้าอยู่เด้ล่ะ
อืม
ใช่ มันหกเก้า
อืม
ตัวน้อยนี่
ค่ะ
อ่ะ
แต่ทีนี้หมุนโทษนะ เอาอีกทีนะอ่ะอ่า นั่นเห็นบ่ตัวเลขมันก็จะมีนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
อ้าว
หมุนไปหมุนมา
ตามนี่หมุนไปหมุนมาผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็อย่าเพึ่งตาม
หกเก้าแปดแปดหกเก้า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลายคนก็มักอยู่แหละเลขภูสถาธรรมเพิ่นให้บ่หลายได้
เลขงามอยู่
สิ้นสุดการรอคอยซอง
หลาย
เพราะว่า
สิ้นสุด
รวยรวยรวยกันนะครับผม
สามสามเดือนมันจะเปิดเท่านึง
ค่ะ
แมน
เที่ยวที่แล้วเพิ่นให้อีหยังฮึ
สามเดือนเปิดครั้งนะคะ หกเก้าแปด
เที่ยวที่แล้วตรงๆเลยเนาะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม